เอาบ่เปิดกล้องโอ้ยพี่น้อง
สวยจังเลย
ขนมาสวยจังเลยพี่น้อง
อืม
เห็ดกอ เหลือตาใส่ถุง
อืม
ไปไปหาใหญ่ฮะ
ไปดอกวันได้ดอกวัน
อืม
ตะเคียนมันแล้ว
นี่เคลียร์เด้อใหญ่น่ะมาเห็นบ่
ต้นระบบพอด
ว่าแต่น้องบ่เอิ้น
พี่น้องแมว
ว่าแต่น้องบ่เอิ้นกลับมานะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องวันนี้พบกับช่องยายม้วนคนเดิมอีกแล้วจ้าพ่อกับยายม้วนคือเก่าจ้าพี่น้อง
ห้าน่ะ
เมื่อนี้เข่าดงเข่าป่านะพามจ้าพี่น้อง สิพ่อหีดบอมาครับ ลานไผ่น้องสาคือเก่าจ้าพุ่นน้องเคลียร์อยู่ทั้งพุ่นนะคะพี่น้องมาตามไปรุ่นน้ำกันน้องพ่อไว้แล้วนะคะ เห็ดก็จ้าพี่น้อง สองดอกบ่ ไปรุ่นน้ำกันจ้าพี่น้องว่าสิได้ต่อสิหมานบอนะคะพี่น้อง เห็ดก็ดอกบานๆจ้ะพี่น้องสิพ่อโมมันบอตามไปรุ่นน้ำกันนะคะพี่น้องจ้า ยาวๆจ้ะ รุ่นปูรุ่นยาแล้วพี่น้องจ้าไปแล้วพี่น้องดอกหนึ่งสวยโอ้ยสองตัวน่ะ สองดอก สิบ่ได้ เออเอาได้ เห็ดมันดินแห้งเลยจ้ะพี่น้อง ลมหนาวฝนตกแล้วก็มาลม แล้วก็ เกิดความแห้ง ดินก็แห้งเห็ดก็แห้ง รุ่นเติมกันยาวๆจ้ะพี่น้องจ้าสิหมานบ่หมานเริ่มหมานได้เด้อพี่น้อง
ไหนงามมัน
ขาบ่ปาดวะ
มันบ่มี
บ่มีดินเอาไป ดอกสวยๆเห็ดกอใหญ่ เห็ดกอแดงปาดเนี่ย เออจิบจักน้อย
คนดอกหนึ่งแล้ว
ได้ละ ไปรุ่นต่อน้ำกันยาวๆจ้ะพี่น้องอุ้ย นี่
อืม
อืมอืม อืม หมานแล้วพี่พี่น้อง เอ้ยแตกเป็นซ้ายขึ้น อืมนั่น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  สิได้แล้ว อืม
เห็นกล้องเห็นไหม
จับมาปาดรถ อืม อืมจังสันละ อืมดอกไงเนาะ สิมานแล้วสิมานเคลียร์ไปเคลียร์มาพี่น้องพอกินนู้นไง
แล้ว
วายหูมันทั้งพวกมือไม่เอาเสียมมากลนน้ำเนาะ เอาเอาเอาแกปีกแกปีก
ดอกหนึ่ง
อืมเอา สิได้ออมอยู่มื้อนี้บ่ายสามเลยนะพี่น้องนี่มานี่ สิได้มานอยู่สิได้มานอยู่พี่น้องเอ้า มันยังน้อยๆอยู่ตัวแล้วเนาะอืม ตัดเลย จังสันแหละ อืม มาอีกแล้วพี่น้องอืม นี่ก่อนนะถามพี่น้อง เออยังแกนแกนแข็งแข็งนี่ดอกนี่กะ ทรงเข่าอยู่แต่ว่ากะแข็งแข็ง อืม อื ม อ่าหาไปน้ำ ก้นเพิ่นนี่แหละพี่น้องเพิ่นหาไปก่อนเนาะหาที่รังนี่แหละก็สิค่อยรอดค่อยได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ อืม ยาน้ำก้นเพิ่นก็สิพอได้อยู่ เอาบ่เบิดคู่ดอกดอก เห็นละ อืม น้อยปะนี่บ่ โอ้ยแบบนี้มันมันยังน้อยอยู่ตัวละเนาะ เดี๋ยวเอ๊ะนั่นเลยพุ่นพุ่นพุ่น อุ้ย เออ พี่น้อยพี่มาเอาดอกนี่ อืม อืม มันดันขึ้นมาเยี่ยวนี่ เหยียบเอาได้บ่น้ำนะ อืม อ่า อืมสวยดำดำ บูขี่ซ้ายขึ้นมา เบิ่งบ่คักก็สิบ่เห็น อืม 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 อ่า อืม เห็ดกินดินทรายเด้อพี่น้อง มันเป็นเห็ดนาทามแต่ว่าเป็นเห็ดโนนดินทราย อุ้ยสอง นั่นเกี้ยขึ้นมา พอแล้ว สองดอกเก็บใส่มือก่อน อืม อืม เป็นดอกหนึ่ง อืม ไปหมานไปเรื่อยๆพี่น้อง คอยเคลียร์ก็คอยได้เอา ที่ปีนอยู่ในม้วนนี่แหละ ใบไม้มันหก บูขี่ดินทรายขึ้นมาบานมาแต่ในดินพุ่น พุ่นดอกนึง แข็งอยู่มันคือทรงเข่าอยู่แต่ว่าแข็ง อืม เพิ่งขาลายพี่น้อง คือมีดอกเดียวมันน่าจะมีเป็นหมูนี่นี่ก้อยแซ่บว่าสั้นนี่ เฮ้ยผู้ให้กับผู้ให้ไฟไหม้เอ้า หาหมูมันหาพ่อ ไปก้อยหนึ่งเดี๋ยวก็เอามาก้อย แซ่บเด้ออืมหมูมันดิ สามดอกหนึ่งดอกนึง อืมกำลังพอดี ให้ก้อยถ้วยแบบไงเลยจ้ะดอกอ้วน อืม ปาดปาด ปาดไปมันเป็นเชือก พูนดอกนึง หาหมูมันโอ้ยมันได้จักสิบดอก ปล่อยอิ่ม ใส่ใบมะแขวไว้เลย หอมหอม อืม
ต่อขาง
อืม
โอ้หนอง
พูดดิเออเอ้ามันสิได้ก้อย หมอใหญ่อยู่บ่ ยำบักพับพี่น้อง อืม อืมสองดอก อืมอืมน้ำกอ อืมสองดอก อืม อืมอืมนั่นก็น้ำ อืม อืม ได้ตัวนี้คุ้ม เนี่ยดอกนี้ อืม สวย
หลังเอา
เฮ้ยอ่ะ อืม เนี่ย ไอ้ก้อยแรงแล้วเฮา อืม ก็กลัวพวกนั้นก้อยหัวเบิดเด้อหรือกลัวไหม จุ่มปะ งามงาม สวยเลย เหลืองเหลืองอ้ออ้อ อืมอืม อืม เท่าปะ
มันจะคุย
ใช่ละ โอ้มันเท่า อันนี้มันออกเป็นเชือก หาหมดตัวมันอ่อนเอา ดอกนี้นู้นนี่ก็มีเห็ดไข่คือกัน น่า มันก็ออกนี่กำลังออก น่ะ มารอบคำบ่ผิดหวังตัวแม่มัน
ไข่
อ้าวสวยสวย เนี่ย รอบแรงก็สิได้ออมอยู่ได้แกงอยู่พี่น้อง ไปเบิ่งเห็ดก่อโพนนั่น เข้าเจ้าเคียเขาไปเบิ่งสีเก่าเบิ่ง เก็บขี้เก่า นี่มันออกไปหอดพุ่นหรือพี่ไก่ สองดอกอืม น่ะ มันกระถาเฮาอยู่
หนึ่งสอง
อืม เห็ดกออุ้นี่เด็ดดอกนึงหน่อย นี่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  นี่ อืม เสียงคนบ่ค่ะค่ะ
ลงไป
หึ
ลงไป
เหรอ พี่เพิ่งอัน
จูดลงไป
ขมพี่น้อง แต่ว่าเห็ดบานนะมันต้มออกบ่ยากคือเห็ดจุ่ม อ่ะเอา ยาเบิ่งเกียจนมามนโพดมนเดียเอามีจุ่มอยู่ตัวนี้เอาเกียเบิ่ง อืม
อ่ะแล้ว
อืม อุ้ยหลายดอกอยู่ อืม อยู่จังสิตัวละ คาดสิบ่ได้เขาจะอาจสิเคลียร์แต่ไรมือมือเศร้านี่เขาจะบ่เคลียร์หม่อง ปีนมาอีกนี่ดอกหนึ่งปีนอีกเบิ่งก่อน เห็นไหม บัดเคลียร์ค่อยๆเราบ่เห็นโอ้
มันเรียกว่าเป็นยังไง
บานมาใต้ๆขี้ดินพุ่นนะพี่น้องอืม มันบ่ได้มาตั้งเป็นไข่อยู่เทิงๆก็ได้เนาะ อืม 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 อ่ะ
เฮ็ดแบบนี้
อีไปแกงเลยเด้อพี่น้อง มาคำๆกับพอได้เอ้านั่นบ่ เบิ่งพี่น้องเบิ่งเพิ่นอยู่ บ่ได้บานอยู่เทิงๆเด้อบานมาแต่ในขี้ดินพุ่นไผสิเห็นเพิ่น
คนเรียกมา
อืมอ่ะมา คุ้มดีได้เหิมดอกขาว
อืม
ดอกแดงจนมาบ่แดงพุ่นเด้นะพุ่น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 เห็นบ่ มันดันขึ้นมา
ใส่
เอาเอา อืม ก่อแดงนั่นน่ะดอกนะ
เดี๋ยวเสียเป็นเงินจะ
อืม ดันมาแต่ในขี้ดินพุ่นพี่น้อง อืม เป็นแม่เพิ่นผู้ให้เนาะ <laughs> มันบ่ขึ้นไปทางโพน เคลียร์เคลียร์เคลียร์
เดี๋ยว
อ่ะเคลียร์ไปเคลียร์มาก็เจอ อืมนั่นไข่น้อยเพิ่นนี่เนาะ เออ
อืมหมอค่ะ
เอออยู่ในดินเพิ่นได้ยัน อืม อืม นั่นสิได้แกงเด้อเด้อพี่น้องขากล้องก็บ่ได้ใส่ฟ้าวใด
เออ
โอ้คุณนายเอ้า อยู่ในดินพุ่น น่ะโอ้ยดอกบักงามหนึ่ง อืม บ่มีเนี่ยปัดขี้ดินออกเนาะ เอาเคี่ยคักๆบัน อีกเก่าเพิ่นกับพอได้อยู่พี่น้อง
เยอะ
นั่นละ น่ะเห็นบ่ อืม พี่พี่งับมาอีก อุ้ยสอง ปีนขึ้นอีกเบิ้ง สองดอก อุ้ยนั่นดอกนึงนั่นเอออุ้ยขึ้นมาแต่ในดินพุ่นนะพี่น้องนั่น อืม อืม อันไปเมื่อเช้านี่ไปตัดต่อขีด เห็ดบ่เจ็บเอาบักหลายนึงอยู่ใต้ใบไม้เป็นแดงๆอยู่โอ้ยอย่ากลับไปปีนบนเก่าเด้วะ อืม นี่ จิ้มเห็ดเป็นบ่แนมกล้องกล้องก็เลยออกจากเห็ดอือ เนี่ย นาน ยาว่าญาเหยียบแล้วเสียงดังปูอยู่
อืม
คักบัว
เงางาม
อืมมันหก โอ้บูอยู่ในดินพุ่น อืม งัดมันขึ้นมา งัดทางงัดเอานั่นดีดอกนี่ อืม ใครตัวบางหันกับกวมอยู่นี่เด้ บ่เอาเพิ่นอีก น่า สวย ได้กินแรงแล้วพี่น้องเอ้ย เอ้ยมันดันขึ้นมาบางเบ้นนั่นตัวนี้ อืม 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 น่าสวย อืม สองตัว อืมโนนนี่เป็นแนว อุ้ยเขาสิไปฟังมันอยู่เนาะ มันต้องเป็นอย่างสี่ละ เดี๋ยวสอบ อืมมา ที่เด็กเกิดแล้วเอาเทียต่อ หาอันสาวบางหันเดียวค่ะดอกกับดอกแยกกันออก คนละทางโอ้ยจะมาดอกอ้วนดอกงามแท้ อืม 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 เอาลงน้ำกันนั่นน่ะ อืม สวย
ตัวนี้ก็แม่น
อืม บอบอบอตัวนั้นบอแมน อืม นานแบแบมาเออ เออนั่นเห็นบ่ อืมสาม ดูสี่เอาห้า อุ้ย นั่น อุ้ยหกมันกำมาดอกไปใส่เดียว โอ้ยงามแต่บันว้ายบักหลายนึงตา นั่น นั่นบักหลายนึง อืม เก็บก่อนเก็บก่อน อืมงามแท้ สิเมื่อได้เด้พี่น้องฮอดสิบ่เบิ่ง อืม สวยสวย เดี๋ยวมือกวมดอกเห็ดเอาส่วนใต้ท้องเห็ด มือส่วนใต้ นั่นมันกวม มันกวมมันก็ได้บ่เห็นภาพ อืม
อืม
เอามือส่วนเห็นมันไม่ต่อยแล้วเฮ็ดเลย ไม่ต่อยแล้วส่วน อ่ะ
น้องติดยาว
อืม อืม นั่นละ อืม พูนนู่นแดงๆอยู่ทั้งเทิงพุ่นก็มีนั่นน่ะไหนนั่นได้ไหมน่ะ พูนเอออุ้ยสองสาม
ค่ะ
อ่าอืมอุ้ยเป็นสั้นอยู่ เดี๋ยว
อืม
เบิ่งเงานี่แน่พี่น้อง เงาเฮ็ดกอ
อืม
<laughs> เงาเดียวอยู่น้ำกัน เฮ้ยไงโพดไงเดีย อ่า อืม
จริงมาเป็นให้พวก
<laughs> ยิ้มเหมือนมันนี่ปวก อืม เงาเดียว อืม ตัดขาเขาออกไง
ค่ะ
เสียดายเสื้อเขาอยู่นี่ อยู่จุ่มเดียวกัน อืม
อืม อย่างก็ได้
แขนดีไปแต่ยำปอดปอด อืม อ่า น่ะยางเพิ่นว่าดอกวัวยั่วอยู่นั่นเบิ่งเนี่ย มันต้นอยู่นี่นี่เป็นทืบอยู่บ่ อืม <laughs> กำลังว่าสิเคลียร์เด้ตีนส่วนบึบบ่นึงแล้วแม่นเห็ด อืม แต่ว่าร่างดีๆเน้นซ้ายหลาย เสื้อมันเป็นเสื้ออยู่นี่
ไม่ง่ายก็เหยียบเอาเลย
ใจ นั่น สองพูนพูนพูนอยู่ในเทอม อืม
เอา
เอาเหยียบเอาแล้ว นั่นคะแนนเหยียบจำกัด อืม อุ้ยพูน พี่น้อง <laughs> อ๋อเอาเก็บมา อืม เออให้มันเสียฟังเลยเนาะ สิแห้งเสื้อสิตาย คั่วคั่วคั่วเอาดินฟังคือสิดี เสื้อสิตาย เงาเบิ่งกัน ขวมมาแล้วมาตีนส่วนบนนี้คือจังเป็นอุโยเพิ่นบ่ นี่ปะ นั่นจีละ เหยียบเอาบ่อ้อมมา โอ้ย
เท่านะ
อืมดอกอืม เอามาก้นก้นก้นฟัง ฟัง จำไว้มองนี่มันมาเจ็บบาน ฟังที่ฟังฟังเสื้อเพิ่นไว้นี่ อืม อืม เกิดให้กินต่อไป นี่ปะมันสีดำลงไปดูมัน เอา ก็เนี่ยเคี้ยเอานะกระเท่าอีกป๊าด
อืม
เท่าได้บ่
บ่
บ่ได้เอา ฟังอีก ได้ได้แต่ฟังได้ดอกอะ ฟังไม่ได้ โอ้มันเบิ่งเนี่ย มันคือเท่าทิม อืม ได้ปะ
อืม
โอ้ยมันเหี่ยวแดดมันเหี่ยวแดด มันเหี่ยวแดด อืมมันแมนเบิดเลยนะ
อืม
แดดเผามัน อุ้ยเอาไปปลูกใส่กัน ลงมาไปปลูกจะไปนี่จะเกิดได้เกิดดังนี่ มาพ่อเพิ่นเฒ่าก่อนพี่น้อง ผมไว้ อืมโอ้แต่เสียดายมันเป็นเสื้อไปหั่นนะซะห่างอยู่นี่เหอะนะ อืมมุ้ยสมันดอกงามแท้สองเลยนั่น ไปไหม้ปกอยู่นั่นเนี่ยใบดำๆนั่นเออ
เอาดอกไปใส่
ปัดปะนี้เดียว ปัดไปใส่พวกหัน <laughs> อืมมันแห้งแดดเผามัน ลมมาเห็ด ลมมาเห็ดมันแห้ง อืม
มันจะมีเอาไว้ดอก
อืม มันคือกอดอยู่ อุ้ยนั่นน่ะนั่น วายสาเขาสิเก็บมูนี่กว่าสิทัวแล้วว่าท่านได้ทัวเครื่องเลยนี่โพนนี่ <laughs> มีอยู่พี่น้อง เท่าทิมกับปะนั่นเอาได้เอาบ่ได้ อืมอืม นี่คือโอเสียได้เนาะ อืม ตัวยามีดจิ้มนะมันได้บ่นั่นนะ นั่นเนื้อเบิ่งกัน เอาได้ไหม มีดไปแทงก็บับปะนึง
ใหญ่
มีสองสามดอก นะ อืมบักงามนี่ อืม น้องเอ๋ย อืม สวย ดันขึ้นในป่าในดง อืม อืมมันจะเกิดแห้งก็น่าก็จะเกิดอยู่ อืม เอาได้แต่ดอกมัน เคลียร์ตรงในป่าเพิ่ม อยู่ในนี่ล่ะ อืม
ไม่มองเจอ
อืมเนี่ยดิ นั่นดอกคุณ อืมเอา มันแห้ง อืมสีเต็มตาละจ้ะ อืม นั่นดอกนึง
ข้าวเลย
อืม
นี่แม่
อืม นี่หันนะ ใครกำลังบูดิน อืม
อืมท้องผ้าดอกอะ
เออ อืม
ไม่เห็นเลย
อืมหากไม่ อืม ตะเวนกับมืดคำมาเข้าเลยพี่น้อง อืม นี่ลูกอืม อืม อืม เฮ้ยสิเต็มตาแล้ว นั่นน่ะน่ะพูนดอกนึงเห็นบ่นะ
อืม ตั้งแต่ตาดอก
โว้ยกระตาตั้งเอาเด้อนะ เอา อืม นี่ละ เพิ่นไปเอาดอกนะ อืม น่ะ ขาขาแล้ว
อืม
อืมที่ดอกนึง สวยสวยอย่าเหยียบเด้อ มั่นใจว่าสิบ่เหยียบบ่ อืม อืมขากระหักมาพร้อม
มีดอก
เออนั่นสี
โอเค
นี่โอ้ย โอ้ยคูณดอกหนึ่ง
อืม
อ่ะจังไปเอา
มันดีว่าซื่อนี่
ขี่เกาได้นี่ขี่เกาได้นี่ <laughs> อันเห็นบ่นะ
เฮียแล้วบ่จ้า อืม
อืม อืม
แต่เอา
อยู่มือพี่ <laughs> อืม ตะเวน ตะเวนกำลังสิตกดินคำพอดี ไป มือนี่พอแค่นี้ยายม้วนกับน้องสา จะกลับบ้านเพียงแค่นี้นะคะสำหรับมื้อนี้ไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าสวัสดีค่ะ